ครับสวัสดีครับ มาพูดถึงหลักการผสมพันธุ์นะครับใน อี พี สอง นะครับก็คือการผสมพันธุ์แบบ cross การผสมพันธุ์แบบ outbreed นะครับหรือเป็นภาษาไทยก็คือการผสมพันธุ์แบบต่างสายนะครับ การผสมพันธุ์แบบนี้นะครับได้ไก่เก่งแล้วก็ได้ยอดไก่มาเยอะแล้วนะครับความหมายของการผสมต่างสายนะครับก็คือการ outbreed เนี่ยก็คือสมมุติเรามีสาย ที่เราคิดว่าดีอยู่แล้วนะครับเชิงชนที่เราต้องการนะครับยกตัวอย่างนะครับถ้าเราเป็นไก่เชิงนะครับอันนี้ผมก็พูดในสายพันธุ์ที่ผมพัฒนาอยู่กันแล้วกันถ้าเราเป็นไก่เชิงนะครับสมมุติผมพัฒนายืนพื้นสายดำเจาะเกาะนะครับแล้วผมเนี่ยไปเห็นลูกหลานนะครับหรือสายพันธุ์ที่ดีนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นสายยอดมงคลนะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างของผมที่ทำเลยก็แล้วกันนะครับผมยืนพื้นของผมเนี่ยเป็นสายดำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสายดำเจาะเกาะนะครับ ถึงจะเป็นสายของพี่ตู้ต่อแสงลุงนะครับเป็นดำเอสโซก็จะติดสายดำเจาะเกาะมาด้วยเหมือนกันนะครับผมก็นำสายเลือด ยอดมงคลนะครับร้อยยอดมงคลร้อยนะครับหรือยอดมงคลกับระนาดเอกที่ผมมีนะครับผมได้นำ ผมได้นำเข้านะครับหนึ่งคู่นะครับ ตัวผู้กับตัวเมียนะครับก็ตัวผู้ก็เป็น พ่อก็เป็นเจ้าเขียวนะครับเจ้าเขียวก็ เป็นไก่ที่ชนะเงินรางวัลสิบล้านสองแสนนะครับแล้วพี่เปิ้ลซื้อไปพัฒนาสามล้านห้านะครับได้ลูกไก่แค่สองร้อยห้าสิบสองตัวนะครับมีอยู่ที่ผมคู่หนึ่งนะครับทั้งตัวผู้ตัวเมียพ่อแม่เดียวกันนะครับผมก็นำ สายนี้นะครับยอดมงคลนะครับมาผสมกับสายดำนี่เขาเรียกว่าเอาบีดนะครับแต่เป็นลักษณะเชิงชนในทิศทางเดียวกันนะครับเป็นไก่เชิงนะครับ กัดประกบตีหลังนะครับก็ เราก็เอามาผสมกันนะครับเพื่อที่จะได้เป็นการ ดึงยีนที่เด่นนะครับทั้งสองสายพันธุ์เราคาดหวังนะครับว่าจะดึงดึงยีนที่เด่นเนี่ยออกมา ได้ทั้งสองเหล่านะครับก็เหล่าของยอดมงคลกับดำเจาะเกาะนะครับอย่างยกตัวอย่างที่ผมทำนะครับผมก็เอาตัวผู้นะครับ ผสมกับตัวเมียที่เป็น inbreed สายดำเจาะเกาะนะครับแล้วตัวเมียผมนะครับก็ผสมกับเฉาก๊วยที่เป็น inbreed นะครับอย่างเงี้ยครับมันเป็นการเข้าระหว่างต่างสาย แต่ไม่ได้หมายความว่าการผสมพันธุ์แบบนี้ลักษณะแบบนี้ทุกคอกหรือทุกแม่ไปจะได้ไก่เก่งนะครับผมไม่ได้หมายความอย่างนั้นนะครับแต่มันเป็นแนวทางการพัฒนานะครับแต่ไก่ที่เป็นยอดไก่ที่เกิดขึ้นมานะครับ ก็เกิดจากการผสมพันธุ์เป็นแบบเอาบีดที่เยอะมากเลยนะครับก็คือพอดีมันลงเหล่าพ่อกับแม่ คุณลักษณะของยีนเด่นเนี่ยถ่ายทอดทางพันธุกรรมออกมาได้ชัดเจนนะครับ ก็จะออกมากลายเป็นยอดไก่นะครับ อย่างที่ผมเน้นย้ำนะครับทุกการผสมพันธุ์หลักการผสมพันธุ์สี่อย่างนะครับไม่ได้หมายความว่าทำแบบไหนและไก่จะออกมาเก่งที่สุดนะครับผมไม่ได้หมายความแบบนั้นนะครับแต่มันเป็นหลักการพัฒนานะครับสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็แนวทางวาสนาของแต่ละท่านนะครับนี่คือการผสมพันธุ์แบบเอาบีดนะครับ หรือ ต่างสายนั่นเองนะครับ หรือบางคนก็จะเรียกว่าต่อยอดนะครับ ก็คือเรามีพื้นสายดำที่ดีแล้ว เราก็นำยอด ต่างต่างสายที่เราคิดว่าดีนะครับ มาเพิ่มเติมในสายของเรานะครับ มันทำให้เราพัฒนาขึ้นนะครับ วิธีนี้ก็เป็นการผสมแบบ outbreed นะครับ เดี๋ยวผมจะไปพูดการ outbreed กับ line breed เกี่ยวข้องกันใน อี พี ที่สามนะครับ ว่าทำไมเราทำ line breed แล้วถึงต้องมี outbreed มาเติมบ้างนะครับ ก็ลักษณะของการ outbreed ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามเช่นเคยนะครับ ในการผสมพันธุ์แบบ outbreed นะครับ หรือต่างสายนั่นเองนะครับ ผมมี YouTube สาม ช่องนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ เว็บไซต์ก็ Facebook ก็ทองประเสริฐ ฟาร์มนะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง ตองห้าตองสามสี่ นะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง ตองห้าตองสามสี่ นะครับ ท้ายคลิปนะครับ ผมก็จะขึ้น คิว อาร์ Code นะครับ หรือวิธีการติดต่อ OpenChat ของผม ให้กับ เอฟ ซี ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดเข้ามา ในกลุ่มที่เป็น OpenChat ด้วยนะครับ จะได้พูดคุยกันในกลุ่มนะครับ ยังไงก็ลากันไปครับกับ อี พี ที่สองครับ สวัสดีครับ